ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดียนมากับเมนูผัดบะหมี่กึ่งหมูก้อนแดง เป็นเมนูง่ายๆที่ทำกินได้ทั้งบ้าน เวลาคิดอะไรไม่ออกก็แค่เดินไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน หยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนำมาผัดรสชาติเผ็ดซี้ดตามชอบ เท่านี้ก็อิ่มฟินอยู่ไปได้ทั้งวันแล้วจ้ะ ซึ่งวิธีทำง่ายไม่ไหว เดียนลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนนุ่มลื่นลงคอนำไปผัดให้ได้รสชาติกลมกล่อมเอาล่ะไม่รอช้าจดสูตรตามเดียนแล้วไปเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกขั้นตอนการผสมหมูเด้ง เตรียมหมูสับลงในถ้วยผสม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการลวกเส้นบะหมี่กึ่ง ต้มน้ำให้ร้อน จากนั้นนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลงไป คนเล็กน้อยให้เส้นสุกทั่วกัน เมื่อเส้นกระจายตัวและนิ่มลงสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำขึ้นไปสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลย ส่วนน้ำลวกเส้นบะหมี่กึ่งไม่ต้องทิ้งนะจ๊ะ นำหมูสับปั้นเป็นก้อนแล้วใส่ลงไปลวกได้เลย เมื่อหมูเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นด้านบนแบบนี้จ้ะ เมื่อได้ที่แล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยจ้ะ ขั้นตอนการผัดใส่น้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่หมูสับลงไปผัดให้หมูสับสุกสักเล็กน้อย เมื่อหมูสับสุกดีแล้วผัดไปไว้ข้างหนึ่งของกระทะนะจ๊ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปตรงพื้นที่ว่าง แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อไข่เริ่มสุกสักหน่อยปรุงรสได้เลย ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรสในซองบะหมี่กึ่ง พริกไทย ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เส้นบะหมี่กึ่งที่ลวกไว้ ตามด้วยหมูก้อน ต้นหอมซอย แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเข้ากันดีใส่พริกซอย ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เอาล่ะเมื่อเข้ากันดีแล้วเราจะเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานแล้วจ้าเมนูผัดบะหมี่กึ่งหมูก้อนเด้ง สีสันน่าทานมาก เป็นเมนูง่ายๆที่กินเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อ ด้วยความหอมของเส้นบะหมี่กึ่งที่รสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ดีอยู่แล้ว เมื่อนำมาผัดกับหมูก้อนนุ่มเด้งในปากยิ่งฟินไม่ไหว ทำตามแล้วอย่าลืมแชร์รูปมาอวดกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิวสามห่อหนึ่งร้อยบาททัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า